เรื่องดีๆของ สิบสอง นักษัตร ปีชวด มีความฉลาดและความคิดสร้างสรรค์ นอกจากนี้ยังมีเสน่ห์และสามารถดึงดูดผู้คนเข้ามาได้ง่าย ปีฉลู มีความอดทนและมุ่งมั่น ความจริงใจของพวกเขาทำให้เป็นที่เชื่อถือและไว้วางใจ ปีขาน มีความกล้าหาญและมีความเป็นผู้นำ รักอิสระและชอบการผจญภัย ปีเถาะ มีความอ่อนโยนและมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น มีความสุนทรีและรักในความงามของศิลปะ ปีมะโรง มีวิสัยทัศน์และความทะเยอทะยานสูง มีความมั่นใจและเชื่อมั่นในตัวเองอย่างมาก ปีมะเสง มีความลึกลับและมีเสน่ห์ มีความสามารถในการเข้าใจสิ่งที่ซับซ้อนได้อย่างดี ปีมะเมีย มีความกระตือรือร้นและชอบการเคลื่อนไหว มีความเป็นมิตรและมักจะเป็นคนที่สร้างบรรยากาศที่ดีในกลุ่ม ปีมะแม มีความอ่อนโยนและใจดี มีความรักในความสงบและมักจะพยายามรักษาความสมดุลในชีวิต ปีวอก มีความฉลาดและมีทักษะในการสื่อสาร มีความสามารถในการทำให้คนรอบข้างสนุกสนาน ปีละกา มีความละเอียดและใส่ใจในรายละเอียด นอกจากนี้ยังมีความซื่อสัตย์และความรับผิดชอบสูง ปีจอ จะมีความซื่อสัตย์และภักดี มีความยุติธรรมและมักจะยืนหยัดในสิ่งที่ตนเชื่อมั่น ปีกุล มีความรักและเห็นอกเห็นใจผู้อื่น มีความใจดีและมักให้ความช่วยเหลือแก่ผู้อื่นเสมอ